หมุนเวียนการเดินทางของคนเรา คุณค่าของเดินเท้าเปล่าท่ามกาลเวลาเดินเดาต่อนาที ย่างก้าวแบบกระชั้นชิด กระชับภายในการเดินทางไม่อาจหวนกลับ หนึ่งชีวิตวุ่นวายเป็นลูกโซ่และถามความเดือดร้อนภายใต้แสงสว่างอมเทา และชีวิตย่างกายภายในภาพสร้างไว้กับสิ่งต่างๆภายใต้กฎระเบียบของมนุษย์ ชีวิตเรายังอยู่ใต้ความเรียบร้อยของความจำเจของแนวความคิดและการกระทำไม่ตรงต่อความหมายคำว่าพอเพียงและคลื่นไหวของชีวิต แนวเราไม่เป็นระเบียบ เดินเท้าเปล่าชีวิตจะเหลืออะไรในแบบกระชั้นชิด อยู่แนวเหลืองอ่อนผู้บุกเบิกและสร้างกระแสนิยมการอยู่ร่วมกัน ความรักซื่อตรงและแบบถือตัวตน ในวันว่างในแนววางราบ ให้คุณค่าอะไรคุณให้คุณวางรองเท้าและปล่อยเท้าเดินแนวระเบียบให้เคลื่อนอยู่กับการกระทำ สวรรค์ของคนเราไม่ถือตัวภายใต้หมุนเวียนใต้หน้ากากถูก และแกะด้วยน้ำมือคนรอบข้างที่ไว้ใจ คนรอบข้างไม่เห็นอกเห็นใจ เดินเท้าเปล่าความวังเวงเสียวสันหลังใคร ผู้ใด ต้องการแทงข้างหลังระหว่างหัวชั้นในและชั้นนอก คนหนึ่งแอบมองกระจกเงาของตัวของเรา ใครเปรียบตัวเราเหมือนกับความไหวหวั่นดังเดิมหรือพละกำลังใจกองหลังที่คอยปกป้องตัวเรา ในการใช้คำพูดแบบคำสั่งหรือคำจริงใจไม่เหมือนกัน ระหว่างทางเดินเรายังคุ้นเคยระหว่างกับกันกับเดินทางครั้งใหญ่ไม่เห็นฝุ่น ก้าวย่างแบบไม่มองความหวังหรือความหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปจากความซื่อสัตย์ระหว่างหัวใจและมิตรภาพ มันจะเป็นเช่นไรไม่ให้ใครรับรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง ความสิ้นหวังภายใต้จิตสำนึก เราแบกความสันหลังในใจเงาของตน สิ้นหวัง แต่ปลายหลังแหกอกของเราไม่รู้จักพอเพียงและความใฝ่ฝัน ฉันยังอยู่ในบรรทัดฐานความเห็นแก่ตัวของคุณไม่ผูกมิตรไมตรี ฉันรู้จักตัวเองดีแค่ไหนไม่สำคัญ ความจริงอยู่ภายใต้เซลล์เรายังรู้จักหาค่าไม่เห็นถึงความฝันในเงาหัวไม่ถึงปลายทาง เท่าที่ควร ความจริงมีอยู่ว่าเราควรทำเช่นไร จะได้หัวใจแรกเกิดกลับมาภายใต้คำสั่งจิตสำนึก และคำสั่งจิตนึกคิด ผิดไหมคำถามและคำตอบในเวลาเดียวกัน ฉันยังนึกถึงวันแล้ววันเล่ามาและกับวันวิปโยคหรือวันโชคร้ายของชายหนุ่ม วันแล้ววันเล่ารอให้คืนวันผ่านไปหลายวัน ความฝันไม่นึกถึงวันไหนในคำสั่งปริยาย วันใดวันหนึ่งของสัปดาห์หรือเดือน ความฝันไม่สามารถบอกอะไรได้ เพราะตื่นขึ้นมาทุกอย่างลืมโครงการจะสานฝัน บอกเรื่องราวความในใจทั้งหมด ทุกอย่างมีค่าสำหรับผู้บริหารเวลา เวลาหายไปไหนหมดในค่าหน้าต่างเวลา มลายไปหมดจุดกับการตั้งหน้าค่ากระดาษกับสิ่งเป็นสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ นอนนอนต่างประสบการณ์ เราหาความสำราญในเมืองใหม่ทุกสิ่งหายไปไหน ทุกอย่างเหลือค่าการของข้อผัดวันในแววตาสะลึมสะลือ หมดไปกับการนอนทุกสิ่งปิดผนึกในห้วงเวลาในต่างวาระ หมดไปในทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการสรรหาข้อมูลในวันใหม่และลืมวันเก่า หมดค่าการทำร้ายใจในสงวนในวันหายไปจากใจเรา แบกสิ่งเหล่านี้มานานนับปีและยังหยุดอยู่ที่หมายในคุณค่าของทุกสิ่งและภูมิใจในการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะหมดไปกับเวลาหลงเหลือความทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างหายไปไหนเหลือเศษนาทีให้อยู่กับห้วงเวลาในระดับนั้นๆ